นี่คือเฟืองท้าย L สิบเอ็ด สี่สาม นะครับ เราเอามาตรวจสภาพดู เฟืองด้านในก็ยังกิ๊บนะครับ ให้ดูครับ เฟืองด้านในยังกิ๊บอยู่นะ ลูกปืนก็ยังใสสวย เฟืองลูกนี้เราไปใส่ Big M มานะครับ เราหมุนกลับด้านมาดู ให้ดูเฟืองครับ หอนนิดหน่อย หอนนิดหน่อยนะครับ ใส่รถแล้วหอนนิดหน่อย เวลาวิ่งประมาณสัก แปดเก้าสิบก็จะมีเสียงค้างนิดๆ แต่ว่าไม่ถึงขนาดน่าเกลียดนะครับ เฟืองก็ยังหนาเตอะนะครับ ให้ดูครับ เฟืองยังหนาอยู่ ยังสวยอยู่ ลูกปืนก็ยังอยู่ครบ ไม่บินไม่แตกนะ มองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าก็คือดูสภาพก็ยังยังสวยอยู่แหละนะครับ ดูเฟืองด้านใน เฟืองด้านในก็ยังโอเคอยู่ นี่ครับ อ่ะ เรามาดูด้านนี้นะครับ สิบเอ็ด สี่สาม นะครับ ก็นับแล้วนะครับ สิบเอ็ด สี่สาม ก็รอบเขาก็เหมาะสำหรับรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นรอบเร็วนะ อันนี้ก็ผมใส่กับ Big M นะครับ Big M ของผมก็คือตัวนี้นะครับ ใส่ Big M แล้วลองเอามาวิ่งแล้วก็โอเครอบใช้ได้ แต่ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆก็น่าจะโอเคกว่า นะฮะ เพราะว่าถ้า สิบสอง สี่สาม เนี่ยก็แรงดีตามรถรุ่นใหม่ๆ เป็น Revo All New อะไรอย่างเงี้ย นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นตัว สิบเอ็ด สี่ สิบเอ็ด สี่สาม เนี่ยสำหรับรถรุ่นเก่าๆ อย่าง Big M อย่างเงี้ยก็ผมก็ใส่ได้เป็น ที ดี ยี่สิบเจ็ด นะ แต่ถ้าจะเป็น Revo Vigo อย่างเงี้ยผมว่าก็ก็เหมาะนะครับ คือออกต้นดีแน่นอน แรงฉุดกระชากดีแน่นอน เพราะว่า สิบเอ็ด สี่สาม ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆ ส่วนใหญ่จะใช้ สิบสอง สี่สาม ซะส่วนใหญ่ เราก็ใช้ สิบเอ็ด สี่สาม ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนี่ยเฟืองเขานะครับ ก็โอเคนะ ก็ถือว่ายังใช้ได้ อ่ะ ใครอยากได้ทักทายมานะ เฟืองท้าย L นะครับ เป็นเฟือง L นะ ยกลูกเลย เป็นเฟืองเร็วนะครับ สิบเอ็ด สี่สาม ครับ ยังสวยกิ๊บกิ๊บ